โอ้ นี่นะ ว้าวเน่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 ครับ สุดยอดนี่ครับ กะลานะครับนี่กุ้ง นี่ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้มาดูบ่อกุ้งวังกุ้งพี่ติ๊กนะครับนี่ครับ บรรยากาศนกนางนวลหนีหนาวนะครับ ความหนาวมานี่ครับมาบ้านเรานะครับนี่ครับ
นี่ครับนกนางนวลนะครับ โอ้โหนี่ กี่พันตัวเนี่ย ไอ้ที่ว่ามันหนีน้ำหนาวมาไอ้หนีหนีอากาศเย็นมาใช่ป่ะ
ใช่
อ๋อไม่ต้องไปตากอากาศบางปูเลยเนี่ย
ในบ่อเนี่ยเทียบเลย
โอ้โห
ผมไปกับฝูงเป็ดเลยเนี่ย น่าจะหลายพันตัว
นี่ครับ บ่อพิติ๊กนะครับนี่ครับเป็นที่ท่องเที่ยวนะครับ
ขาก็
อือหือ
สามหมื่น ถึงหนึ่งมกราเยอะ
อือหือ สดสดนะครับ สดสดจากบ่อ พิติ๊กนะครับนี่ตัวบิ๊กครับ มานี่ไม่ผิดหวังเลย
มันแพงยาวเลยเพราะว่ามันไม่มีของ
อืม
ตลาดไม่พอ พรุ่งนี้วันหยุดอีก
หนอ
อย่างนี้นะมันไปนอกได้ยิ่งกว่านี้เยอะ
ของขาดตลาดนะครับนี่
มันจะหมดมั้ง
มีปลาด้วย
ผมว่าเอานี่ไปก่อนดีกว่า
ครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ติ๊กมากนะครับสำหรับปลาสำหรับกุ้งนะครับ ก็ ฝากตัวนี้ด้วยนะครับฝาก ใครจะย้ายรถย้ายอะไรก็ติดต่อได้เบอร์นี้นะครับตามนี้เลยครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ